ดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้กลับมาพบกับผมนี่แหละครับ ช่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผม มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่เฒ่าเนาะครับผม ปู่เฒ่าฝันแม่นเนาะครับผม ได้ยินข่าวว่าปู่เพิ่นก็ฝันแล้วเนาะครับผม เลยพาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภกับปู่เนาะครับผม งวดนี้ 16 กรกฎาคม 2565 เนาะครับ ฝากสำหรับเอฟซีท่านใดที่มีจิตศรัทธาอยากร่วมบุญเนาะครับ ถวายเนตรดวงตาพระมุจลินเนาะครับเนาะ วัดเทพวิสุทธารามเนาะครับ ติดต่อแอดไลน์เข้ามาทางเดือนสกาวได้เนาะครับผม เป็นสะพานบุญให้เอฟซีคือเก่าเนาะครับผม บรรยากาศก็ฝนตกปล่อยๆ เนาะครับผม ภาคอีสานเฮาเนาะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลทำไร่ทำนาเนาะครับผม เอาครับ เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายเนาะครับผม ไปติดตามปู่นำกันเนาะครับ ไปฟังความฝันปู่พร้อมกันเลยครับผม ไปเลยเนาะครับผมเนาะ
1 กับ 7 นี่บ่หนี แต่ว่า 4 หนี มันสิวิ่งอัน 571 หรือ 175
ค่ะ
นี่ปู่ให้ใช้นี่แหละเลขบน
ค่ะ
เลขบนเก็บไปเลย เลขบนปู่ให้นี่ เออ 175 หรือ 571 นี่
ฝันเนาะปู่เนาะ
ฝันเนี่ย ฝันเมื่อคืนนี่เลย
เฮือนเก่า
เฮือนโบราณเก่าๆ นะ ปู่เลขมันเลขตัวเก่า เฮือนแบบเก่าทรงไทยนะ แล้วก็มีผู้เฒ่าแม่ญิงเก่าๆ เนี่ย
ค่ะ
อัน 751 คือบ่เขียนนะสักตัวเนี่ย 751 บ่ มันจะเป็นเก้าบ่ ว่า คือบอกเป็นอย่างที่ได้กัน อันนี้ที่แรกนี่เป็นเลขบนนะ
ค่ะ
ที่ปู่ให้นี่เป็นเลขบนอันนี้ เออ แต่ว่าอันที่เป็นเลขล่างคือไก่
ค่ะ
ไก่ฟักไข่ เหยียบลูกตายสามโต เมื่อคืนนี่ ฝันเมื่อคืนนี่
910
นี่
ข้างล่าง
90
ล่าง เหยียบลูกตายสามตัว 3993 กับ 0330 เท่านั้น แต่ปู่เน้น 30 นี่ นี่อีหลี เอาแปลบ่คือกันเด้อ 3993 กับ 03 อันนี้ปู่เอา 30 นี่ เน้น 30 นี่
ค่ะ
โอ้ นี่ หมดตัวนี้
ค่ะ
เลขล่างหมดตัวนี้
ค่ะ
ล่างเป็นล่าง บนเป็นบน
ค่ะ
คือบ่ขีดเนี่ย ขีดยาวจืดไปนี่ เอาจับให้ เออ เนี่ย เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
พอดีได้เมื่อคืนนี่พอดี
ค่ะ
ถ้าแม่นบ่ได้เมื่อคืนนี่ก็สิเว้าแต่ฝันตรงหมดเลย
ค่ะ
นี่นะ เมื่อคืนนี่แม่นเลขกัน แต่ว่าให้แปลเด้
ค่ะ
อย่ามาเชื่อความปู่แปลเด้
ค่ะ ให้แปลเอาเนาะ
ให้แปลเอา ปู่แปลแบบนี้ แต่ผู้อื่นสิแปลแบบไหน
ฝันเห็นผู้เฒ่าเก่า
ผู้เฒ่า เฮือนหลังเก่า เฮือนทรงไทยเก่า
ปู่เพิ่นก็
เฮือนโบราณ หรือสิตีเป็นเฮือนเก่าก็เป็นเก้าก็บ่แน่เด้ แต่ปู่ 951 915 ก็บ่แน่เด้ แต่ปู่ตีแบบนี้
ค่ะ
แต่ปู่ตีแบบนี้ ผู้เฒ่า อยู่เฮือนเก่า
ค่ะ
มีหญิงทั้งหมด อันนี้ส่วนเลขล่างน่ะ ไก่ฟักไข่ ไก่สามตัว
ค่ะ
ไก่สามตัว อัน บ่ อันมันเหยียบลูกตายทั้งสามตัวน่ะ ปู่เลยตีเป็น 0330 0990 โอ้ อัน 3993 เมื่อเท่านี้
ค่ะ
เอ๋ แต่ปู่เนี่ยเอา 30 เด้อ
ค่ะ
30
เน้นตัวเดียวคือ 30 เนาะค่ะ ปู่เนาะ
ก็ให้เอาเบิดอันนี้
ค่ะ
ว่าให้ประมาณ
ข้างบนก็ 571 175 751 เฮ็ดเอาเนาะ กลับเอาเนาะปู่เนาะ
ก็ให้แปล ให้แปลมันนะ
ค่ะ
ให้แปล ให้แปลมัน ปู่แปลแบบนี้
ค่ะ
อันเฮือนเก่าอาจสิบางคนแปลเป็นเก้าก็ได้เลย
ค่ะ
เฮือนเก่า
ค่ะ
แต่ว่าปู่แปลแบบนี้ บางทีเพิ่นสิเอาเก้าก็ได้
ตามผู้มัก
เออ ตามผู้มัก ตามผู้แปล
ตามผู้แปล แปลถูกก็ถูกนะฮะ แปลเอา แต่ว่าปู่เพิ่นแปลให้นะฮะ
957 ก็ได้
ค่ะ
975 ก็ได้
ค่ะ
แต่เขาแปลแบบนี้ แปลบ่คือหมู่
ค่ะ
แปลบ่คือหมู่ ฝันได้เมื่อคืนนี่
ค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ฝันเห็นเนาะ ฝันเห็นอัน
ดีเลยปู่ยังเขา
เฒ่าเก่า
ผู้เฒ่าเก่า
บ้านหลังเก่า
ปู่เจ็บแข้วเหรอ ก็เลย ค่ะ บ่ได้เข้าวิชา มาเข้าเมื่อคืนนี่มันบ่เจ็บปานใดนะ
ค่ะ
ก็เลยนั่งสมาธิภาวนาก็เลยได้เมื่อคืนนี่
ค่ะ
ก็พอดีมากวันนี้ดี มาเจ็บแข้วกองดากให้เนาะ
ค่ะ ปู่เพิ่นก็ฝันแม่นสุดเนาะ
เนาะ
เพิ่นก็ฝันเอาว่าแม่นเลขกันคำนวณเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ฝันเห็น
อ๋อ
บ้านเก่าผู้เฒ่าเก่านะฮะ แล้วก็เลยตีให้บน
เฮือนเก่า
เฮือนเก่า
อ๋อ
เอฟซีตีตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ
อ๋อ
บนมันก็ให้ 571 175 751 เพิ่นก็เฮ็ดหกกลับเอานะคะท่านผู้ชม แล้วก็ล่างแล้วก็ 3993 แล้วก็ 3003 แต่ว่าปู่เพิ่นก็เน้นให้อยู่ที่ 30 เนาะค่ะเนาะ ส่วนข้างล่างเพิ่นก็ว่าอีหยัง เลขฟันไหม ข้างล่าง
ไก่เหยียบลูกไก่
ไก่ฟักไข่
ค่ะ
แต่มันเหยียบลูกตายสามตัว
ค่ะ
ลูกน้อยๆ นะ
ค่ะ
เหยียบลูกตายสามตัว ปู่เลยตีเป็น 3993 0330 อันนี้ แต่ ค่ะ ปู่มันเนี่ยนะ 30
ค่ะ
นะ มันเหยียบลูกตาย
ค่ะ
แต่ว่าให้แปลเอา เฮาแปลแบบนี้
เอฟซีจะแปลตัวใด
เอฟซีแปลเอา
แปลตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้เดือนสกาวเบิ่งนำแน่กับแบ่งไล่ล่าเนาะ
ไปแปลเป็นกะแบบนี้อ่ะ พอดีเขามาขึ้น เขาติดพอดี
ค่ะ
เขาติดพอดี บ่เจ็บแขแห้งไปแล้วเอาก็น่า
ค่ะ
ย่านเอฟซีมา ย่านเพิ่นมาก็ดูเรา
ค่ะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยนำกัน
เออ มั่งมีสีสุขเนาะ
ค่ะ
ร่ำรวยคู่คนเนาะ
ค่ะ
มีโชคหมาน
ค่ะ
ร่ำรวย
ปู่เพิ่นก็ฝันแม่นนะคะ ข้างบนมันก็ให้เม็ดเดียวคือว่าล่ะ 571 175 751 นะคะ 3993 3003
แต่ว่าเฮือนเก่าอาจจะกลายเป็นเก้าก็ได้เด้เนาะ
ค่ะ
แต่ เฮือนเก่า
ท่านผู้ชมก็
แต่ปู่แปลไป
แปลได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายเดือนสกาวกับแป้งและลาก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน
เออ กับอยู่ดีมีแฮง
สายฟ้าพารวย
เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ สายฟ้าพารวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผม
เออ สุขหมานทุกคน สาธุ
สาธุค่ะ
ขอบคุณครับ
ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
เอาแคปหน้าจอไว้ก่อน ก่อนสิลา ลาอีหลีละบาดนี้ ปู่เฒ่าฝันแม่น เน้นไปที่ 30 เนาะปู่เนาะ
เออ เน้นเลย 30 เน้น 30 ล่าง ล่าง